กรมพระคลังมหาสมบัติถือเป็นเขตพระราชฐานที่มีความสําคัญอย่างยิ่งในทุกราชการเพราะทําหน้าที่สําคัญในการดูแลรักษาทรัพย์สินอันทรงคุณค่าของแผ่นดินโดยจะเห็นได้จากท่านที่กํากับดูแลกรมพระคลังมหาสมบัติล้วนเป็นบุคคลที่ใกล้ชิดและเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจจากพระมหากษัตริย์ครั้งหนึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครั้งทรงดํารงตําแหน่งกรมมืน่นพิษเนศวนสุรสังกาศ ทรงได้รับมอบหมายจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวให้ทรงกำกับดูแลกรมมหาดเล็กและกรมพระคลังมหาสมบัติจูบจนพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงครองราชก็ยังทรงกำกับดูแลพระคลังมหาสมบัติอยู่จนถึงปีพุทธศักราช2418และทรงพระรพรทานพระบรมราชานุญาตตามคำกราบบัะคมทูลของสมเด็จเจ้าฟ้าจตุรนรัศมีกรมพระจักรพรรดิพงศ์ที่ทรงมีพระดําริ ให้จัดสร้างเทวรูปขึ้นองค์หนึ่งเพื่อเป็นรูปแทนอุบัติเทพผู้คอยปกปักรักษาพระราชทรัพย์ของแผ่นดินที่เก็บรักษาอยู่ในพระคลังมหาสมบัติและให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ,ใจแก่ข้าทูลอองทุลีพระบาทที่รับราชการในกรมพระคลังมหาสมบัติให้มีขวัญกำลังใจยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริตเรียกว่าพระคลังในพระคลังมหาสมบัติ สันนิษฐานว่าพระคลังในพระคลังมหาสมบัตินำรูปแบบในการจัดสร้างมาจากลักษณะของพระสยามเทวาธิราชผู้ทรงเป็นอุบัติเทพที่คอยปกปักรักษาประเทศให้รอดพ้นจากภัยคุกคามต่ตางๆโดยทั้งสององค์ทรงเครื่องแบบกระสติรยิยาธิราชพระหัตถ์ขวาทรงพระขันคล้ายกันส่วนพระหัตถ์ซ้ายของพระสยามเทวา,ทวาธิราชทรงจีบเสมอพระอุระ ขณะที่พระหัตถ์ซ้ายขององค์พระคลังนั้นทรงดอกบัวซึ่งเปรียบเหมือนทรงปกปักรักษาทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของแผ่นดินเทวรูปที่สร้างขึ้นในครั้งนั้นนะครับมีขนาดองค์ไม่ใหญ่โตเท่าไหร่นักครับผมน่าจะไล่เลี่ยใกล้เคียงก,ก,ก,กันกับพระสยามเทวทิราชซึ่งสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่4ก่อนหน้านั้นนะครับเป็นเทวรูปยืนทรงเครื่องอย่างพระมหากษัตริย์พระหัตถ์ขวานั้นทรงพระขันนะครับ ก็อาจจะเป็นเครื่องหมายของการป้องกันเพศภัยพยันตรายต่างๆพระนัดซ้ายนั้นถือดอกบัวในทางคติในเรื่องของศาสนาทั้งหลายก็ถือว่าดอกบัวนั้นเป็นเครื่องหมายของปัญญาซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติที่มีคุณค่าอย่างยิ่งครับผมเทวรูปที่เรียกว่าพักครังนี้ก็ได้เป็นมิ่งขวัญของอาคารที่เราเรียกว่าพระครังมาสมบัตินี้สืบเรื่องมาช้านานในปัจจุบันนี้กรมสารรักซึ่งเป็นกรมที่ดูแล รับผิดชอบภารกิจของพระคลังมหาสมบัติที่ว่านี้สืบต่อมานะครับก็ได้มีธรรมเนียมปฏิบัติที่เคารพนับถือว่าพระคลังนี้เป็นเทพยดาสําคัญสําหรับความมั่นคงมั่งคั่งของประเทศไทยในด้านเศรษฐ,ฐกิจการทํามาค้าขายความรุ่งเรืองความมีความมั่นคงในทางด้านการเงินการทองทั้งหลายในขณะที่พระสยามเทวาธิราชนั้นเป็นเทพยดาผู้ใหญ่ที่ดูแลความปลอดภัยของสยามประเทศโดยรวมครับผม ก็เป็นเทวดาอีกองหนึ่งที่คนไทยเราไม่มีโอกาสได้รู้จักได้พบได้เห็นท่านบ่อยครั้งนักนะครับปัจจุบันพระคลังในพระคลังมหาสมบัติทรงประดิษฐานอยู่ณสำนักทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดินภายในพระบรมมหาราชวังเพื่อให้เหล่าข้าราชการและผู้เกี่ยวข้องได้เคารพสักการบูชาด้วยมีความเชื่อว่าใครที่ได้เคารพบ,บูชาพระคลังในพระคลังมหาสมบัติ มักจะประสบความสำเร็จด้านทรัพย์สินเงินทองในโอกาสที่กรมธนารักษ์มีอายุครบ80ปีในปีพุทธศักราช2555จึงนับเป็นช่วงเวลาอันดีที่กรมธนารักษ์จะได้เผยแผ่บารมีของพระคลังในพระคลังมหาสมบัติให้สาธารณชนเกิดจิตศรัทธาเลื่อมใสให้ประชาชนมีขวัญกำลังใจยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต กรมธนารักษ์จึงได้จัดสร้างเหรียญที่ระลึกพระคลังในพระคลังมหาสมบัติขึ้น3รูปแบบได้แก่เหรียญที่ระลึกผลิตจากทองคำเหรียญเงินและเหรียญทองแดงโดยทุกเหรียญได้ผ่านพิธีเทวาพิเศษที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ณพระอุโบสถวัดตรมิตรวิทยารามเมื่อวันที่15พฤษภาคมพุทธศักราช2555ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี จากผู้ที่ศรัทธาในองค์พระคลังจนปริมาณเหรียญที่ระลึกที่ผลิตขึ้นไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน <S <S ดังนั้นเพื่อตอบสนองต่อความศรัทธาของประชาชนที่ต้องการบูชาองค์พระคลังในพระคลังมหาสมบัติเพิ่มเติมและเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในโอกาสที่กรมธนารักษ์ครบ80ปีเต็มจึงนับเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่กรมธนารักษ์จะได้จัดสร้างรูปลอลอยองค์เทวรูปพระคลัง ในพระคลังมหาสมบัติตามเทวรัตนะจริงทุกประการยกเว้นขนาดที่ในการจัดสร้างครั้งนี้ใช้เลขมงคลที่ความสูง9นิ้วพร้อมกับจัดพิธีมหาเทวาพิเศษอย่างยิ่งใหญ่ในพระบรมมหาราชวังโดยจะทำการจัดสร้างใน3รูปแบบด้วยกันได้แก่พกระคลังในพระคลังมหาสมบัติขนาดความสูง29เซิเมตรหล่อด้วยเนื้อทองคำพคระคลังในพระคลังมหาสมบัติ ขนาดความสูง29เซนติเมตรหลอด้วยเนื้อเงินพระคลังในพระคลังมหาสมบัติขนาดความสูง29เซนติเมตรหลอด้วยโลหะผสมปิดด้วยทองคำเปเลวโดยรายได้จากการจัดสร้างรูปหล่อลอยองค์ของพระคลังในพระคลังมหาสมบัติในครั้งนี้กรมธนารักษ์จะได้นำไปเป็นทุนในการปรับปรุงศาลาเครื่องราชอิสริยยศเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเหรียญกริส์และขยายศาลาด,ดังกล่าว พื่อให้มีพื้นที่จัดแสดงทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดินมากขึ้นด้วยเหตุที่ปัจจุบันพิพิธภัณฑ์ทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดินมีพื้นที่จํากัดทําให้สามารถเก็บรักษาและจัดแสดงทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดินได้เพียงไม่เกิน3,000ชิน้นทั้งที่แท้จริงแล้วกรมธนารักษ์มีทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดินที่สามารถจัดแสดงได้จํานวนกว่า97,000ชิน้นโดยการปรับปรุงศาลาเครื่องราชอิสรยยิยยศ เครื่องราชอิสริยาภรณ์และหลีนกษาปในครั้งนี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลและอนุรักษ์ทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดินให้คงอยู่สืบไป